เสริมคอฝอเข้าไปอีก2กองร้อยใช้พื้นที่4จังหวัดเลยเรียกระดมมาเลย2กองร้อย4จังหวัดเข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้เท่านั้นยังไม่พอรถจีโน่ที่คุณถามหา
มายังอ่ะ
เตรียมเอาไว้แล้วเขาบอกว่าวอร์มเครื่องสตาร์ทเครื่องรอวันนี้เอาเข้ามาน่าจะเอาเข้ามาสีแดงๆไหนลองเปิดภาพดูซิ
อะไรนะน้องเปิดดูซิ
วันนี้เอาเข้ามาบางส่วนนะคะแต่เขาบอกว่า10คัน
โอ้
ผู้บังคับการกองกำกับการอารักขาและควบคุมฝูงชน ให้สัมภาษณ์เองนี่รถจีโน่นะรถน้ำสีแดงนะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องปั่นแต่รถจีโน่เนี่ยมันจะเป็นรถคันใหญ่ๆถูกไหม
เราเคยเห็น
แล้วสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อันไหนลองเปิดรถจีโน่คันใหญ่ๆมาหน่อยซิมีภาพไหมฮะเพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เตรียมแล้วนะนี่ ภาพที่คุ้นเคยแต่สถานที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เพราะสถานที่เนี่ยเราจะเห็นว่ารถจีโน่มาปรากฏตัวเนี่ยครั้งล่าสุดเลยเนี่ย
อันนี้ล่ะ ส่วนมากอยู่ในเมือง
คือแถวแถวกลางสยามจำได้ใช่ไหมฮะกับการชุมนุมในบ้านเราแต่วันนี้มาแล้วฮะ
ค่ะ
จีโน่ยักษ์ใหญ่สลายม็อบ วันนี้จะได้ปฏิบัติการเพื่อประเทศชาติแล้วถ้าเขมร ยังห้าวอยู่ กระสุนยางกับแก๊สน้ำตาเอาไม่พอคุณผู้ชมฮะวันนี้รถจีโน่เนี่ยมีทั้งคลื่นเสียงนะสามารถปล่อยคลื่นเสียงได้ถูกไหมและก็สามารถปล่อยและน้ำเนี่ยแรงดันสูงได้แล้วในน้ำแรงดันสูงเราสามารถที่จะใส่สารเคมีที่สากลเขาใช้กันอะเวลาโดนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสี
สีฟ้าฟ้า
ฟ้าและพอสาดเข้าไปโดนเสื้อปุ๊บเนี่ยมันจะติดเป็นสีฟ้าเขาจะได้แยกออกว่าคนนี้ผู้ร่วมชุมนุมคนนี้พลเรือนปกติจะได้แยกถูกเวลาจะจับเท่านั้นยังไม่พอยังผสมสารเคมีที่ทำให้ระคายเคืองลูกตาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเขมร ถ้าอยากนะอยากทดสอบอยากรีวิวคนไทยเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วในการชุมนุมความไม่สงบแต่รอบนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมเพราะ คนที่อยู่ด้านหน้าไม่ใช่คนไทยนะฮะแต่เราก็ยึดหลักตามสากลนั่นแหละว่าสากลเขาทำยังไงเราก็จะต้องทำแบบนั้น
แล้วก็รถทุกคันมีกล้องบันทึกภาพเอาไว้ด้วยวันนี้รองผบ.ตร.คุณผู้ชมคะลงพื้นที่เองเลยนะคะท่าน
มาเองเลยฮะ
ก็มาแล้วก็มาให้กำลังใจกำลังพลด้วยเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยเป็นแนวหน้าในการปฏิบัติการรับมือกับมวลชนชาวกัมพูชาก็ไปประชุมกันอยู่ที่โคกสูงหลังจากนั้นทางพลตำรวจเอกไกรบุญค่ะรองผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์บอกว่าผบ.ตร.ท่านสั่งมาบิ๊กต่ายบอกมาให้ขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่จริงๆไม่ได้อยากให้เหตุการณ์มันบานปลายนะคะแต่สำคัญก็คือเมื่อวันนี้ม็อบสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักแล้ว หลังจากนี้ถ้าจำเป็นต้องจับก็จับนะเพราะตำรวจมีอำนาจจับกุมอยู่แล้วคนที่กระทำความผิดแล้วถ้าคุณผิดกฎหมายคุณจริงๆถ้าคุณเป็นชาวต่างด้าวเนี่ยแล้วคุณเหยียบเข้ามาในแผ่นดินไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
มันก็จับได้เลยนี่
จริงๆหิ้วขึ้นรถไปได้เลยนะคะแต่เมื่อวานนี้เอาละก็จากเบาไปหาหนักด้วยความปราณีแล้วก็เน้นย้ำตอนนี้ คล้ายๆกันกับกองทัพก็บอกให้กำลังพลอดทนอดกลั้นแล้วรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีเพราะจริงๆไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจเขาก็มีจิตใจรักชาติเหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างจากเราๆท่านๆวันนี้พอเห็นพวกนั้นมาเคลมบอกว่านี่แผ่นดินของฉันพวกเธอเป็นโจรเขาก็โมโหเหมือนกันค่ะเขาก็มีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนกันแต่ก็บอกแล้วว่าเรามาตรงนี้ รับมือตามยุทธวิธีนะแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้ในการป้องกันตัวเองในภายภาคหน้า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีความห่วงใยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ นะครับ4นายนะครับวันนี้ก็ได้นำขวัญกำลังใจของท่านผบ.เนี่ยนะครับมาเยี่ยมเยียนนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้รับฟังการบรรยายสรุป นะครับเหตุการณ์ในภาพรวมเพื่อที่เราจะปรับแผนการทำงานนะให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ใช้กฎหมายครับ ต่อไปนี้ถ้ามีการบุกรุกก็จะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นมาตรการจากเบาไปหาหนักครับ ขอให้มั่นใจว่าเราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับแต่ทั้งหมดคือราชอาณาจักรไทยแผ่นดินไทยบุกรุกเข้ามาก็ต้องจับนะครับเราจะใช้กฎหมายเข้าเมืองเนี่ยเป็นกฎหมายนำนะครับในการดำเนินคดีเพราะเป็นมาตรฐานตามหลักสากลอยู่แล้วครับก็เรื่องสถานการณ์ในภาพรวมครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในราชอาณาจักรไทยเนี่ยบุกรุกเข้ามาเนี่ยก็ต้องจับกุม ครับ
สถานการณ์ที่ฝั่งกัมพูชาเองพยายามจะยั่วยุคุกคามกันเองครับ มีการ
อดทนอดกลั้นครับก็ย้ำกำลังพลไปแล้วอดทนอดกลั้นก็ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าเรามีภาพจากโซเชียลจากอะไรต่างๆนะครับก็ดำเนินคดีหมดอย่างที่ผมบอกครับ ถึงขั้นตอนที่สามารถพิสูจน์ทราบตัวตนได้หรือออกหมายจับได้เนี่ยก็จะดำเนินการผ่านกฎหมายอาญาระหว่างประเทศก็จะคุยกับท่านอัยการสูงสุดผมไม่รู้ว่า ลุกล้ำบุกรุกเข้ามาผมจับหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่พระผมจับหมดวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับไม่บานปลายรับรองคือที่มา
แม่เนี่ยแหละ
นี่ค่ะ อันไหนพระซิเปิดพระขึ้นมาทีจะใช่พระหรือไม่ใช่พระคือแบบนี้วันนี้มีเรื่องของพระสายลับคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เนี่ยที่อาเลวัตบอกพระเนี่ยนะบางทีแฝงตัวมาอาจจะเป็นพระจริงหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนื่องจากว่ามีอยู่คนหนึ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยยังเป็นทหารอยู่เลยตกบ่ายกลายเป็นพระซะแล้วมีอยู่คนหนึ่งเขาไปจับได้
มันมีภาพเปรียบเทียบฮะจับพิรุธกันเลยหน่อยซิว่าตอนเช้าเนี่ยยังเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารอยู่เลยพอตกเย็นเป็นพระละนี่ฮะอ่านขึ้นมาเต็มๆหน่อยสิฮะ
เหมือนแม้เธอว่า
นี่ไง
เหมือนอยู่นะ
หรือว่าคนบ้านเขาเป็นแบบนี้หมดแต่ก็หนวดเนาะเห็นไหม หนวด16 17เนี่ยเป็นม็อบ
คือแววตาคล้ายกันมากเลย
และเขาก็เลยคิดว่านี่ไงหรือว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่เราเคยพูดไปแล้วไงมันจะมีการจัดตั้งและพวกทหารเนี่ยมันก็แฝงตัวอยู่ในกลุ่มมวลชนนั่นแหละถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเขาอยู่ตรงนั้นทุกวันน่ะทำไมเขาจะไม่รู้วันนี้ทางด้านของรองผบ.ตร.บอกว่าจะพระไม่พระพระจริงไม่จริงไม่รู้หรอก ถึงเวลาถ้าจะต้องจับก็จับหมด วันนี้รองผบ.ตร.ที่ไปประชุมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็มีการวางแนวมาตรการต่างๆ แล้วก็บอกกับลูกน้องกำลังพลถึงแนวการปฏิบัติงานว่าจะต้องปฏิบัติงานกันยังไง
เอาแบบนี้แล้วกันถ้าดูว่าโดนจับแล้วในกรณีที่ตำรวจจับนะคะแจ้งให้ทราบมีข้อฐานความผิดจำนวนหนึ่งเลยล่ะ1เข้าเมืองผิดกฎหมาย แผ่นดินตรงนี้เป็นแผ่นดินฉันจ้ะเป็นประเทศไทยถ้าคุณเหยียบเข้ามาเหยียบย่างเข้ามาแค่นี้ก็มีโทษจำคุกแล้วนะคะปรับไม่เกิน 20,000 บาทถ้าคุณสาวรั้วลวดหนามหีบเพลงเราไปอีกทำลายทรัพย์สินราชการคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 ทีนี้หัวโตละแล้วถ้าคุณสาวกลับบ้านอีกทีนี้ล่ะ ลักทรัพย์นะคะจำคุกสูงสุด7ปีปรับไม่เกิน 140,000แล้วถ้าวันนี้เปิดกล้องหลักฐานว่าคุณเขวี้ยงก้อนหินใส่ตำรวจไทยแล้วก็ มีคุกอีกไม่เกิน2ปี แล้วถ้าหากว่ามีการกระทำการกระทบเอกราชของไทยโทษอาจจะถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตได้ดังนั้นวันนี้เมตตามากแล้วนะคะ
คุกไทยจะพอไหมเนี่ย ถ้าไม่งั้นน่ะถูกไหมล่ะคุกไทยจะพอจับพวกนี้ขังไหมล่ะวันนี้ฮะคุณผู้ชมรองผบ.ตร.เนี่ยท่านลงมาเพราะว่าตำรวจควบคุมฝูงชนก็เป็นลูกน้องท่านเนาะในสังกัดฮะต้องเป็นคนควบคุมสถานการณ์เพราะเขาเอามวลชนมาวันนี้อีกภาคส่วนหนึ่งก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นหนองหญ้าแก้วเนี่ยอยู่ในอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
รองผบ.ตร.เห็นบอกว่ามีการพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าหลังจากที่มีการพูดคุยรองผบ.ตร.มาคุยกับลูกน้องเสร็จปุ๊บผู้ว่าขอไปคุยด้วยเห็นบอกคุยกันเนี่ยใช้เวลาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น ผู้ว่าสระแก้ว ทางด้านของผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์ ก็เลยลงมา วันนี้นักข่าวก็พยายามไปสอบถามบอกว่าอ้าวการประชุมกันน่ะที่ผู้ว่าเดินข้ามฟากไปใช่ไหมแล้วไปคุยกับผู้ว่าบันทาเมนเจยเนี่ยบันเตียเมนเจยเนี่ยเป็นยังไงบ้างบอกว่า30วันเนี่ยมันจะจบอ้าวแล้วมันจบไหมเนี่ยพอไปคุยปั๊บชาวกัมพูชาปลุกระดมเข้ามาเลยแล้วไปคุยกับผู้ว่าบันเตียเมนเจยคุยกันยังไงที่คุยบอกว่าให้ออกจากในระยะชายแดน500เมตร แบบนี้ถือว่าเป็นการละเมิดไหม ลองดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนผู้ว่าตอบคำถามสื่อดูฮะ
นี้จะมีการพูดคุยเจรจาปรึกษาหารือใดๆอีกไหมฮะหรือว่า พอกันทีแล้วสำหรับ กัมพูชาฝั่งนู้น เรื่องที่ดินของชาวบ้านนะตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่ไหมครับท่าน
จดคำถาม
อะไรนะ
เดี๋ยวตอบเป็นกระดาษ
เรียกได้ว่าตอนนี้หายห่วงไหมคะท่าน อะไรนะ กลัวมาริน
อเมริกไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
พื้นที่
จดคำถาม เดี๋ยวตอบเป็นกระดาษ
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะใช่ไหมคะ
นี่
เอาใหม่สิ
เอาใหม่สิ
ฉันแคะหูก่อนฉันฟังผิดหรือเปล่านะคะโทษทีนะคะผู้ว่าสระแก้วถูกไหมคะ
ผู้ว่าสระแก้วฮะผู้ว่าปริญญาฮะ
ผู้ว่าสระแก้ว ที่เคยเจอดราม่ามารอบหนึ่งตอนที่บอกว่าเราไม่มีโฉนดถูกไหมคะ
น้องจาน
รอบก่อนใช่ไหมคะที่เพิ่งจะผ่านดราม่ามาได้แล้วรอบนี้ก็พยายามถามท่านผู้ว่าว่าอ้าวทางออกเป็นยังไงเมื่อวานนี้ผลการเจรจาออกมาเป็นยังไง ท่านบอกลูกน้องว่าไงนะ
บอกว่า
จด
จดคำถามไว้ไม่ตอบฮะท่านผู้ว่าไม่ตอบเราก็ไม่เป็นไรเราก็เคารพเนาะ
จะตอบเป็นกระดาษ
เดี๋ยวจะตอบเป็นกระดาษเป็นเพรสออกมาแล้วเป็นแถลงการออกมาเพราะอะไรนักข่าวก็ถามน้องกิ๊กเนาะน้องกิ๊กก็ถามทำไมมีอะไรเหรอครับท่านผู้ว่ากลัวอมรินทร์กลัวทำไมอมรินทร์ไม่ใช่ผีนี่มีคุณฝ้ายสวยนี่ขนาดนี้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยคนดูในไลฟ์ยังบอกเลยคุณฝ้ายสวยคุณฝ้ายสวยนี่สวยขนาดนี้ผู้ว่าไม่ต้องกลัวเราไม่มีพิษไม่มีภัย
นานๆเนี่ยนะปกติแล้วท่านผู้ว่าจะนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะแล้วก็แถลง อุตส่าห์ได้มาประชิดตัวท่านผู้ว่าไม่จ่อปากขนาดนี้เนี่ยอยากจะฟังจริงๆว่าสรุปแล้วเมื่อวานไปคุยกัน